ชาวกาญจนบุรีนะคะในช่วงนี้ก็ทยอยเดินทางมาซื้อสินค้าที่ห้างค้าปลีกกันเพิ่มมากขึ้นกว่าปกตินะคะเพราะว่ามีความเชื่อมั่นในเรื่องของมาตรการของรัฐค่ะพร้อมให้ความร่วมมือในเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดค่ะ บรรยากาศที่จำหน่ายสินค้าบริโภคและอุปโภคกลางเมืองกาญจนบุรีค่ะก็มีประชาชนจำนวนมากนะคะทยอยเดินทางออกมาจับจ่ายซื้อสินค้าหลังจากสบคประกาศล็อกดาวน์ให้จังหวัดกาญจนบุรีเป็นพื้นที่สีแดงเข้มและจังหวัดกาญจนบุรียังได้ประกาศปิดอำเภอและพื้นที่เสี่ยงอีกห้าจุดตามแนวชายแดนเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า อย่างเข้มข้นค่ะทางด้านผู้ประกอบการก็ได้บอกว่ามาตรการการล็อกดาวน์ในครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะวันนี้จึงมีความเห็นว่าไม่เห็นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนักแต่ก็ยอมรับค่ะว่ามีลูกค้าหน้าใหม่เข้ามาซื้อสินค้าเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อยส่วนใหญ่ซื้อสิ่งของที่สามารถเก็บไว้ได้นานส่วนทางร้านยังไม่ได้มีการกักตุนเพราะว่าเชื่อมั่นว่าสินค้าที่มีอยู่เนี่ยเพียงพอต่อการจำหน่ายให้กับลูกค้าค่ะในขณะที่ประชาชนนะคะก็บอกว่าไม่ได้รู้สึกกังวลกับการล็อกดาวน์ในพื้นที่ยังสามารถซื้อของได้ตามปกติค่ะและก็เชื่อมั่นในมาตรการของรัฐพร้อมทั้งให้ความร่วมมือกันอย่างเต็มที่ด้วยค่ะ
เนี่ยก็จะต้องมี ความรู้สึกที่ทุกคนจะระมัดระวังพร้อมๆกัน เป็นกังวลเรื่องเรื่องราคาสินค้า ส่วนหนึ่งด้วยนะครับเพราะว่าถ้าประชาชนมีความรู้สึกว่า ระวังตัวกันทุกๆคนแล้วก็จะต้องกักตุนเนี่ยสินค้าอาจจะขาดตลาดได้แล้วก็สินค้าอาจจะมีราคาสูง